สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Bell Likes Review Channel นะคะ แล้วก็สุขสันต์วันปีใหม่นะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ หวังว่าจะเป็นปีที่พวกเราทุกคนเนี่ยมีความสุขสนุกสนานแล้วก็ enjoy life กันไปด้วยกันนะคะ ใครที่อยู่ใน Hermes Journey ได้โควต้า bag แล้วก็คอมเมนต์ให้เพื่อนๆทุกคนอิจฉากันได้นะคะ ตัวเบลเองเนี่ยปีนี้ก็ไม่ได้หวังนะ บอกเลยว่าปี สองพันยี่สิบสาม เบลไม่ได้หวังว่าจะได้โควต้า bag ปีนี้นะคะ เอ่อ จริงๆที่ผ่านมาเนี่ยมันก็ยากขึ้นเรื่อยๆนะคะ แล้วก็แบบปีที่แล้วเนี่ยได้ได้มาสองใบ ทางทางที่เป้าหมายตอนแรกเนี่ยเราก็นึกว่า เออ มี Hermes ใบเดียวในชีวิตเนี่ย มันน่าจะเพียงพอ เอ้ย ที่ไหนได้มันก็งอกใบที่สองออกมาเนาะ ถามว่าใบถัดไปเนี่ยก็รู้ตัวแล้วไม่หลอกตัวเองก็ยังอยากได้เพิ่มนะคะ แต่จะได้ภายในปีนี้ไหมเนี่ย อืม ไม่ ไม่รู้ <laughs> แล้วก็ไม่รีบนะคะ แล้วก็บอกตัวเองว่าจะ จะไม่รีบนะคะ ก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันนะคะ ของที่เบลได้มาจากตอนที่ไปรับน้อง Kelly กลับบ้านนะคะ เอ่อ หลังจากที่ส่งน้องเนี่ยไปซ่อมเรื่องตะเข็บมานะ เอ่อ แต่ก่อนจะไปถึงเรื่องนั้นเนี่ยก็อยากจะ เล่าให้เพื่อนๆฟังเนาะ อันนี้ก็แชร์ความคิดเห็นว่าตัวเบลเองเนี่ยมองยังไงใน ในฐานะที่แบบว่า เออ ก็ร่วมเดินทาง Hermes Journey มาเนี่ยก็เกือบจะหนึ่งปีนะคะ จริงๆแล้วก็มีความสุขนะ เบลรู้สึกว่า มันก็ให้ประสบการณ์ของเราเนี่ยอีกรูปแบบหนึ่งในการซื้อของ นะคะ เบลเนี่ยได้ลองทั้งที่ไทยเนาะกับที่ดูไบ ทั้งนี้คือ เอส เอ ของเบลเนี่ยก็ ก็น่ารักทั้งคู่นะคะ แต่ อย่างหนึ่งก็คือ เอส เอ เบลที่ดูไบตอนนี้นะคะ คือเขาก็ลาออกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เออ เขาก็ทำงานมาสุดท้ายเนี่ยก็ เอ่อ เท็กซ์มาบอกเบลนะ เบลก็ว่า เอ๊ะ ไม่น่าล่ะ เขาเนี่ยรีบหากระเป๋าให้เบลพอสมควรนะคะ น้อง Constance ที่เบลได้มาเนี่ยก็สเปคสวยมาก แล้วก็ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยแป๊บหนึ่งเขาก็ลาออกนะคะ ก็เลยคิดว่าอาจจะไม่ได้ทำยอดต่อที่ ที่ดูไบแล้วนะคะ ตั้งใจว่าจะค่อยๆซื้อของอะไรที่เราอยากได้ ของอะไรที่เราใช้ ที่เรา ที่เราต้องการใช้อะค่ะ หรือเราชอบจริงๆ เราก็จะรอมาซื้อเมืองไทยนะคะ ค่อยๆเก็บยอดไป ดังนั้นก็ไม่ได้หวังว่าจะได้โควต้า bag ในปีนี้นะคะ ไม่ ไม่รู้เหมือนกันว่าจะได้อะไรออกมาบ้างไหมเนาะ แล้วก็ ถ้าเบลเข้าช็อปไปเรื่อยๆยังไงเนี่ย เดี๋ยวก็จะทยอยเอามา unbox แกะกล่องแล้วก็พูดคุยกับเพื่อนๆนะคะ แต่อันนี้ก็พูดไว้ก่อนต้นปี แต่ว่าไม่รู้เอาจริงๆแล้วเดี๋ยวพอกลับไปดูไบเนี่ยจะไปซื้ออะไรอีกหรือเปล่า ถ้ามีเนี่ยก็เดี๋ยวจะเอามา unbox กันไปนะคะ ก็แชร์ต่างๆให้เพื่อนๆฟังกันไปด้วยกันนะคะ สำหรับ ใครที่ติดตามมาเนี่ยก็ขอบคุณมากๆจริงๆนะคะ ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เบลนะคะ เอาละก็วันนี้นะมาแกะกล่อง สิ่งสิ่งนี้กันนะคะ ก็บอกเลยว่ามันก็เป็น หนึ่งชิ้นที่หายากเหมือนกันนะคะ หายากระดับหนึ่งเลย ไม่สามารถที่จะแบบ walk in ไปแล้วก็ walk in ไปแล้วเจอเนี่ย ก็คือคุณก็ต้องโชคดีระดับหนึ่งนะคะ ส่วนมากเนี่ยไม่ค่อยมีนะคะ ส่วนมากก็คือทุกคนก็ต้องบอก เอส เอ ไว้ แล้วก็ถ้ามันมีของเข้ามาก็มัก เอส เอ เขาก็จะ offer ให้คนที่เขาแบบลง wish list ไว้นะคะ อยู่ๆคุณ random walk in เข้าไปเลย แล้วก็ได้ของชิ้นนี้เนี่ยก็ อืม ก็ต้องพึ่งดวงระดับหนึ่งนะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าเป็นอะไร ตาดากล่องก็ชิ้นประมาณนี้นะคะ ก็ไม่ได้อะไรมากนะ แกะกัน มันเป็นของที่เบลไม่เคยมีมาก่อนด้วยแหละ แล้วก็ พี เอส เอ เขาเสนอมาให้นะคะ นี่ ก็จะมี ถุง ถุงผ้าหลายอันมาก เดี๋ยวขอบอกให้ทุกคนนะ อ่ะ มาดูกันนะว่า จริงๆแล้วน้องก็คือตาดา นี่เลย เป็นเข็มขัดนั่นเอง แต่ว่าความพิเศษของเขาเนี่ยคือเจ้าสิ่งที่อยู่ในนี้นะคะ อ่ะ แกะให้ดูก่อน คือเบลเนี่ยชอบถุงผ้าอันนี้มากเลยอะที่มันแบบว่ามัดหัวเข็มขัดนะ เป็นแบบถุงเพาชเล็กๆ เผื่อเอาไปใส่อะไรเล็กๆน้อยๆนะ ที่เบลคิดเนี่ยก็เอาไปใส่แบบพระได้นะคะ เครื่องรางอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มัดแบบใส่ไว้เผื่อเราจะพกอะไรนะคะ เล็กๆ อ่ะ เข็มขัดที่เบลได้มาก็เป็นเจ้าตัว Kelly Belt นะคะ แต่ว่าแน่นอนมันไม่ใช่ Kelly Belt ธรรมดา อ่ะ สิ่งที่ทำให้มันพิเศษเนี่ยก็คือเจ้าสิ่งนี้นั่นเอง ตาดา มันเป็นตัว Pocket นะคะ โอ๊ย ผิดอัน อ่ะ เพราะฉะนั้นอันนี้เรียกว่า Kelly สิบแปด Pocket นะคะ แล้วก็มาในสีแคลร์นะคะ หนังก็หนัง Epsom ตัว belt เองเนี่ย ปกติแล้วอ่ะก็หายากระดับหนึ่งนะคะ ถ้าจะหาสีที่มันเป็นพวกสีคลาสสิกนะ เอ่อ ส่วนถ้าจะเจอเป็น Kelly Pocket เองก็บอกว่ามันก็ยากขึ้นไปอีกนะคะ ในช็อปเนี่ย เรียกว่ามันก็เป็นหนึ่งสิ่งที่สาวก Hermes อะของผู้หญิงเนาะก็มี ก็มีมักจะมีกันนะคะ ตัว Kelly Belt เนี่ย แต่เบลเองอะจริงๆที่ผ่านมาเป็นคนไม่ได้ใช้เข็มขัดเลย เส้นสุดท้ายที่มีเนี่ยคิดว่าเข็มขัดนักศึกษาทุกคน คือ <laughs> ไม่ไม่ได้ใส่เข็มขัดเลย แต่ว่าวันที่เข้าไปเนี่ยมันก็เป็นปลายเดือน เออมันเป็นช่วงปลายปีแล้วเนาะ เบลเข้าไปน่าจะเดือนธันวาแหละ ที่ไปเอาตัว Kelly กลับบ้านมานะคะ เอ่อ พี่เอเซเขาก็บอกว่าแบบเออสินค้ามันค่อนข้างน้อย อ่ะของเนี่ยมันจะเริ่มขายกันอีกทีก็คือแบบมกรานะคะ แต่ว่าเขาก็มีอันเนี้ยเอามาเอามาให้เบลดู เขาก็แบบว่าแบบเออเบลชอบไหม เบลก็นั่งคิดในใจว่าแบบ เข็มขัดเราเนี่ยปกติไม่ใช้ แต่ว่าเราไม่มีด้วยแหละ ไม่มีเลยทำให้เราไม่มีโอกาสได้ใช้นะคะอ่ะ แล้วก็คิดว่า ไม่ไม่เสียหายอะมีไว้สักหน่อยอะบางทีเบลก็ใส่เดรสสไตล์ปล่อยๆนะคะ แล้วก็ ก็ก็มีบางทีที่ฉุกคิดขึ้นมาว่า เอ๊ะถ้าเราแบบมีเข็มขัดสักอันนึงเนี่ยสวยๆมา อ่ามาใส่ด้วยมันก็น่าจะดีนะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็นตัว Kelly Belt ด้วย ซึ่งเบลชอบนะ คือมันมันไม่ตะโกนเรียกว่าถ้าใครไม่ได้รู้เนี่ยว่าอันเนี้ยคือ Hermes เขาก็เขาก็จะไม่รู้นะคะ เขาก็จะนึกว่าแบบเออเข็มขัดธรรมดานะคะ แล้วก็สิ่งหนึ่งที่เบลชอบถึงตัว Kelly Belt เองเนี่ย ด้วยความที่สายมันอะ adjust ได้นะทุกคน ดังนั้นเนี่ยถ้าเราใส่ชุดที่มันหนาเนื้อผ้าหนา เราก็ปรับได้นะคะ เราจะใส่เสื้อผ้าที่มันแบบบางอ่ะเราก็ปรับได้นะคะ ต้องการความยาวเท่าไหร่คือมันปรับได้คือเบลชอบในจุดจุดนี้นะคะ คือด้วยความที่มันปรับได้แบบเนี้ยเนาะมันก็นอกจากขนาดของเนื้อผ้าแล้ว มันก็อยู่ที่ว่าเวลาเราใส่ด้วยเราใส่กับช่วงเอว ช่วงสะโพก ยังไงเนี่ยมันปรับได้ตลอดก็เรียกว่าแบบเออมันเป็นเข็มขัดที่ดีไซน์ออกมาได้ดีมากๆนะคะ ปรับได้แล้วก็ flexible มากจนทำให้เบลรู้สึกว่า คุ้มคุ้มที่มีอันนี้นะคะ คุ้มที่มีอันนี้ เออ มันเป็นตัวหนึ่งที่แบบคุ้มที่จะลงทุนว่า แม้จะไม่ใช่เป็นคนที่ใส่เข็มขัดบ่อย แทบไม่ใส่เลย แต่ถ้ามันเกิดต้องหยิบมาใช้จริงๆอ่ะ อันนี้ก็เหมือนกับเป็นเข็มขัดที่ ไปได้ทุกสถานการณ์ แล้วก็ไปได้ทุกสไตล์การแต่งตัวนะคะ ตัว Kelly Belt ตัวนี้นะ ซึ่งอ่ะ detail ก็คือเขาเป็นหนัง Epsom นะคะ มาในสี Clair ตรงนี้ก็อย่างที่ทุกคนเห็นมันก็เป็น buckle เหมือนกันกับตัว Kelly นะคะ เราก็ล็อกเข้ามาแบบนี้นะคะ แล้วก็หมุนปิดแบบนี้นะคะ อืมเรียบๆแค่นี้แหละทุกคน detail ให้สังเกตอ่ะตะกี้กลับหัวอ่ะคือด้านเนี้ยจะอยู่ด้านซ้ายเสมอ ด้านนี้อยู่ด้านขวาเสมอนะคะ มันจะมีตัวโลโก้ Hermes ตรงนี้นะคะ ปั๊มอยู่นะ แล้วก็ด้านหลังเนี่ย ด้านหลังฝั่งซ้ายนะคะ ก็จะเป็นตัวสแตมนะคะ ซึ่งของเบลก็เป็นสแตม U นะคะ เพราะว่าซื้อมา สองพันยี่สิบสอง นะคะ อย่างหนึ่งที่เบลอยากให้สังเกตอ่ะ ก็คือถ้ามันเป็นรุ่นที่มากับ pocket นะคะ pocket เองเนี่ย อะไหล่เขาเนี่ยก็จะอะไหล่สีเดียวกันกับอะไหล่ ของเข็มขัดนะคะ อย่างอันนี้มาเป็นสีทองก็อะไหล่ทองนะคะ ข้างในเนี่ยน้องมีสแตมด้วยเหมือนกันนะคะ ก็เป็นสแตม U นะ มันจะอยู่ด้านขวา อ่ะ ถ้าเปิดขึ้นมาเนี่ยมันจะอยู่ด้านขวานะคะ ตัวเลขสแตมนะคะของสองอันเนี่ยมันจะสอดคล้องกันนะคะ มันจะไม่เหมือนกันซะทีเดียว คือที่มันจะเหมือนกันเนี่ย มันจะเหมือนกัน สอง สี่ หก มันจะเหมือนกัน หก ตัวหน้านะคะ ส่วน สอง ตัวหลังเนี่ยมันจะแตกต่างกันไป ถ้าเพื่อนๆคนไหนไปซื้อตลาด resale หรือยังไงก็เช็คกันดีๆนะคะ ว่า ว่าของจริงของปลอม อันนี้ก็เป็นหนึ่งจุดที่ดูได้นะคะ คือสแตมเนี่ยน้องต้องสอดคล้องกันนะคะ เอ่อ อีกอย่างหนึ่งอ่ะ พอมันเป็นตัว pocket เนี่ย ก็คือจะมีด้านหลังมานะคะ เพื่อให้เราสอด สายเข็มขัดเข้าไป อย่างที่เราบอกพออันเนี้ยมันเป็นหัว ดังนั้นเนี่ย กระเป๋าเนี่ยจะอยู่ด้านขวามือเสมอนะคะ เพราะว่าเราจะใช้ไอเนี้ยสอดได้อย่างเดียว ส่วนตัวเบลรู้สึกว่าเวลาใส่ไอเนี้ยเข้าไปอะ ใส่ยากทุกคน คือมันต้องดันอะดันขึ้นมาให้ดู แล้วเวลาจังหวะที่เบลดันอย่างเงี้ย เสียวสายสายตรงเนี้ยหักมากเลยค่ะ มันแข็งนะ ด้วยความที่มันแข็งเนี่ย ก็ต้องแบบดัดแบบดันดีๆขึ้นมานะคะ อืม ก็จะออกมาแบบนี้ นะ อ่า แล้วก็ ที่เบลชอบเนี่ยก็คือแบบบางทีใส่กับเชิ้ตอย่างเงี้ยเบลก็เอามาพันได้เลยนะคะ เนี่ยก็ คาดแบบนี้นะคะ กับเชิ้ต ก็เพิ่มกิมมิค ให้กับ เสื้อผ้าเราได้แล้วนะคะ ชอบมากๆ จะประมาณนี้นะคะ กระเป๋าเนี่ยก็จะอยู่ด้านขวาของเรานะคะ เนี่ยเราก็เปิดแล้วก็แบบหยิบของ สะดวกสบายดีเหมือนกันทุกคน เนาะ ก็ประมาณนี้นะคะ ซึ่งถ้าบางทีเนี่ยเราจะเอาเข็มขัดเรียบๆ เราก็ แกะเอาตัว pocket ออก อันนี้ก็จะเป็นลุคแบบว่าไม่มี pocket นะคะ ก็จะประมาณนี้ โอเค เอาล่ะ อันนี้ก็พูดถึงสาเหตุที่ซื้อไปแล้วนะคะ ทีนี้มาต่อกันด้วยเรื่องราคานะคะ ราคาก็คือว่าถ้าเจ้า Kelly Belt ธรรมดาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สามหมื่นสองพัน อันนี้คือก่อนที่ Hermes จะขึ้นราคานะคะ อ่ะ ตัว Kelly Belt เนี่ยอยู่ที่ สามหมื่นสองพัน ถ้าเป็น Kelly Belt บวก Pocket อันเนี้ยจะอยู่ที่ สี่หมื่นแปดพัน นะคะ เพราะฉะนั้นมันก็เหมือนกับว่าคุณเพิ่มมาอีก หมื่นหกพัน เนี่ยเพื่อได้ card holder อีกหนึ่งอันนะ อ่ะ และเบลจะเทียบให้ดูกับเจ้า Kelly Duo ที่เบลใช้นะคะ ก็น้องเนี่ยเอ่อเตี้ยกว่า Kelly นะคะ แต่ว่า ความกว้างเนี่ย พอกันเลย เนี่ย ความกว้างเนี่ยเห็นไหมเท่ากันเลย แต่ว่าแค่เตี้ยกว่านิดนึงเนาะ ก็อย่าง Kelly เองเนี่ย ถ้าเบลจำราคาไม่ผิดก็ประมาณแบบ สองหมื่น สองหมื่นกว่าๆนะคะ อ่ะ อันนี้ก็คือแบบได้มา card holder อีกหนึ่งตัวในราคา หมื่นหกพัน อ่าก็สมเหตุสมผลกับ <laughs> กับราคาเครื่องหนัง เอส แอล จี ของ Hermes ละกันเนาะอย่างเช่นบางทีเนี่ยถ้าเราต้องการแบบพกการ์ดเยอะอะไรนะคะ ก็เหมือนแบบก็มีแบบ card holder มาสองอันแบบนี้นะคะ ก็เอาไว้ใช้งานแยกกันได้นะคะ ก็เลยตัดสินใจรับมาเป็นตัว Kelly Pocket ตัวนี้นะคะ จริงวันนั้นเนี่ย พี เอส เอ ก็เสนอตัว Kelly Belt ธรรมดาให้เบลด้วยนะคะ แต่ก็เป็นสี E-Tube นะคะ เบลเองก็มองว่าเออสีสีจริงๆทั้งสองสีเป็นสีคลาสสิก แล้วก็ สี E-Tube ก็ออกเทาๆใช่ไหมคะ กับสีแคลร์เนี่ยสีขาวทั้งสองสีเป็นสีคลาสสิกเลย มันก็ไปได้กับทุกชุดนะ อืมแต่พอเบลคิดแล้วก็แบบจัดเป็น Kelly Pocket ไปเลยดีกว่านะคะ ก็หายากด้วยนะคะ แล้วก็สวยด้วยนะคะ แล้วก็เหมือน two in one นะคะอืมก็เลยจบด้วยอันนี้นะคะ ชิ้นนี้ออกมานั่นเองอ๋ออีกหนึ่งอย่างที่ลืมบอกเพื่อนๆไปก็คือว่าเดือนนี้เดือนมกราแล้วเนาะ หลายๆช็อปของ Hermes ทั่วโลกเนี่ยเขาก็กำลังปรับราคากันนะคะ ก็อย่างยุโรปเนี่ยก็เริ่มปรับแล้วนะคะ ตอนนี้ทางเมืองไทยเองก็กำลังปรับราคาแล้วนะคะ แล้วก็วันที่เขาจะปรับเนี่ยคือ ห้า มกรานะคะ ดังนั้นถ้าเพื่อนๆคนไหน เล็งอะไรไว้เนี่ยรีบเข้าไปซื้อนะคะ ห้า มกราเนี่ยปรับราคาทางร้านแล้วค่ะ ทีนี้ก็อย่างที่เกริ่นไปใน คลิปที่แล้วนะคะ ว่าอันเนี้ยมันไม่ใช่ชิ้นสุดท้ายที่เราได้มาปี สองพันยี่สิบสอง นะ คือจะบอกว่าได้มาอีกนะช็อปปลายปีแอบหยิบมาให้ดูฮึบ ฮึบ นี่เลย เราก็ยังมีของได้มาอีกนะคะ ใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันต่อเนาะ คลิปถัดไป เอาละ วันนี้ก็ไปก่อนละค่ะ บ๊ายบาย